ส่วนทางนี้ก็เป็นปืนกลยักษ์ครับ ปืนกลไฟ อันนี้เป็นปืนกลไฟจำลองเด้อพี่น้องเด้อ <laughs> ปืนกลไฟจำลองครับผม โอ้มันทำด้วยโฟมครับ ตอนนี้ช่างโลดก็อยู่ที่ ตลาดน้ำอโยธยาครับผม หรือว่า สถานที่ถ่ายทำของ ภาพยนตร์เรื่อง พระนเรศวรมหาราช ในภาคต่างๆเนาะครับเนาะ นี่ครับ ตอนนี้เพิ่นก็ปล่อยให้รกร้าง มานานหลายปีครับ โอ้ พุ่นน่ะ เขาเอื้อนว่าหยังเนาะนี่เนาะ เทพหรือหยังเนาะนี่เนาะ พุ่นนะครับ มันก็จะมีกำแพงเมือง กำแพงเมืองซึ่งท่านผู้ชมก็คงจะคุ้นๆครับ หากท่านได้ดูใน หนังของท่านมุ้ยเนาะครับเนาะ หรือว่าหม่อมเจ้าชาตรียุคลณอยุธยานะครับเนาะ โอ้มีงัวพร้อมบาด โอ้ ช่างโลดพาขามมิติมาในหนังเลยครับบาดนี้ <laughs> มีงัวพร้อมครับ ตลาดน้ำกองถ่ายค่ายสุรศรีครับ โอ้นะครับ ซึ่งตอนนี้เพิ่นก็ปล่อยรกร้างเนาะครับเนาะ เนื่องจากว่า บ่มีการถ่ายทำภาพยนตร์ เพิ่นก็ปล่อยเป็นสถานที่รกร้าง นี่ครับ ตัวนี้ก็จะเป็น กำแพงเมือง ในฉากภาพยนตร์ในเรื่องต่างๆเพิ่นก็ จะมี หลายฉากหลายมุมครับ จะมีฉากของวัด นี่ครับ นี่ก็จะเป็นวัดเนาะ โอ้เหลียวเห็นบ่น้อครับ อยู่ไกลแหน่จังหน่อยเนาะ นี่ครับ นี่ก็จะเป็น วัด ถัดมาก็จะมีเรือด้วยครับนี่ครับ มีเรือ แล้วก็มี แม่น้ำเนาะครับเนาะ พุ่นนะครับ โอ้ ช่างโลดกะ เพิ่งเคยได้มาพบมาเห็นครับ ฉากต่อมาก็จะมีโรงเตี๊ยมนะครับเนาะ นี่เป็นโรงเตี๊ยม คล้ายๆกับโรงเตี๊ยมเมืองจีนนะครับเนาะ โอ้ พุ่นนะครับ เพิ่นปล่อยโลกล่างไว้ มีแต่ขี้งัวครับ <laughs> พุ่นนะครับ โอ้ หลังคา หลังคาเนี่ยเป็นโครงเหล็กครับ โครงเหล็ก เสานี่เป็นเสาคอนกรีตครับ เสาคอนกรีต ทำให้เหมือนไม้เด้อพี่น้องเด้อ เพิ่นก็จะทาสี เห็นนี่คือเสาไม้ครับ โอ้ ส่วนหลังคานี่ก็เป็น กระเบื้อง เป็นกระเบื้องดินเผาเนาะครับเนาะ เป็นหลังคากระเบื้องดินเผานะครับ ครับ นะครับ เพิ่นก็ได้สร้างขึ้นเพื่อ ทำเป็นการประกอบฉากในภาพยนตร์นะครับเด้อ จาก บ้านทรงไทยทรงจีนแล้วก็ มาเป็นทรง ปัจจุบันครับ โอ้ บ้านทรงปัจจุบันก็ โอ้ เป็นคล้ายๆ บ้านไม้โบราณครับ พื้นเป็นไม้ ส่วนเครื่องตงเนี่ยเป็นเหล็กครับ ตงเป็นเหล็ก หน้าต่างนี่ก็ แบบโบราณครับ หน้าต่างใส่ด้วยกระจกสีลายดอก โอ้ นะครับ นี่เป็นไม้เนาะ หน้าต่างบานไม้ครับ ข้างในนี่ก็กุด้วยไม้เฟอร์นิเจอร์ สวยงามครับ คล้ายๆกับบ้านพักรถไฟเนาะครับเนาะ นี่ครับ เบิ่งทรงประตูทรงหน้าต่าง เฮ็ดให้คล้ายๆ บ้านในสมัย รัชกาลที่ 5 เนาะครับเนาะ นะครับ ต่อมาก็จะเป็น บริเวณท้องพระโรงหรือว่าพระบรมมหาราชวังในอดีตนะครับเด้อ นี่ครับ ช่างเพิ่นก็ได้สร้าง โอ้ ด้วยความวิจิตรบรรจงครับพี่น้องครับ พุ้นนะครับ เพิ่นก็คัดเน้น เฟ้นเอาช่างฝีมือล้วนๆครับ มาประดับตกแต่ง นี่ครับ บริเวณนี้ก็จะเป็น ที่สมเด็จพระนเรศวรมหาราช และก็เหล่าเสนาอามาตย์ต่างๆเพิ่นก็ได้ว่าความหรือว่าว่าราชการในบริเวณนี้เด้อครับเด้อ นี่ครับ ในหนึ่งบทบาทในฉากของภาพยนตร์สมเด็จพระนเรศวรมหาราชครับผม นี่ครับ ถึงแม้ว่าตอนนี้เพิ่นสิปล่อยให้เก่าแน่ แต่ก็ยังมีความสวยสดงดงามและก็วิจิตรบรรจง ลวดลายอ่อนช้อยสวยงามเลยครับพี่น้องครับ นี่ครับ ช่างโรดเห็นแล้วก็โอ้ขนลุกเลยครับ เข้ามาในบริเวณนี้ก็เปรียบเสมือนเข้ามาในพระราชวังจริงๆเลยครับ นี่ครับด้านนอกเพิ่นก็จะมี รูปปั้นสิงห์ครับผม รูปปั้นสิงห์ตัวใหญ่เลยครับพุ่นนะครับ ก็มีทั้งสองตัวซ้ายขวาเนาะ พุ่นนะครับโอ้ อลังการงานสร้างเลยครับ ภายใน ผนังหรือว่าเพดาน โอ้สร้างเป็นฝีมืออีหลีครับ พุ่นนะครับ อันนี้ก็เป็นพระที่นั่ง โอ้โหครับ เห็นแล้วขนลุกเลยครับ ช่างโรดก็ได้มีโอกาสได้ มาชม ป๊าดโถครับฝาเพดาน ลายวิจิตรละโหฐานเลยครับ ตะการตาเลยทีเดียว โอ้ เป็นแต่งอย่างสวยงามเลยครับ นะครับด้านหลังก็จะมีทางออกมา มายังทางนี้ก็จะมีพระพุทธรูป ปางอันนี้เพิ่นเอิ้นว่า ปางห้ามสมุทรเด้อครับเด้อ พระพุทธรูป3รูปด้วยกันครับ นะครับโอ้ อันนี้เพิ่นก็ได้หาสร้างที่มีฝีมือเฉพาะทางเนาะครับเนาะ ได้มาทำการสร้างหรือว่า หล่อขึ้นมาโดย สร้างเป็นฉากภาพยนตร์โดยเฉพาะนะครับเนาะ จากนี้เพิ่นก็เป็นรูปอย่างน้อนี่ครับ ช่างโลดบ่ฮู้ครับ อันนี้เป็นรูปสิงห์ครับ นี่เป็นสิงห์สีทอง ทั้งสองฝั่งเลยครับ นะครับ โอ้ พุ่นนะมีครุฑ มีพญาครุฑเนาะครับเนาะ อันนี้อาจจะเป็นห้องรองรับต่างๆเนาะครับเนาะ พุ่นนะครับ มันก็สร้างหรือว่าจำลองขึ้นมาได้เหมือนอีหลีครับ ถัดมาก็จะเป็น ท้องพระโรงที่2เนาะครับเนาะ ท้องพระโรงที่2นี่ก็เพิ่นก็จะอยู่ด้านหลังท้องพระโรงที่1เด้อครับเด้อ อยู่ติดกันครับพุ่นนะครับ เพิ่นก็ตกแต่ง หน้ามุกหน้าบัน พุ่นนะครับ โอ้สวยงามวิจิตรการตาอีหลีครับ รายละเอียดทุกอย่างนี่ก็โอ้ ฝีมือล้วนๆครับสร้างเพิ่นก็ได้ ช่างโรจน์มีโอกาสเข้ามาเยี่ยมชมด้านในครับ เปรียบเสมือนเข้ามาในพระบรมมหาราชวังในอดีต แท้ๆเลยครับผมพุ่นนะครับ พุ่นนะเป็นเสาเป็นฝาเพดานเป็นฝาผนัง เป็นประตูหน้าต่างครับ สร้างเพิ่นออกแบบได้ สวยงามอีหลีครับ อันนี้เพิ่นก็เป็น พระที่นั่งอีกพระที่นั่งหนึ่งครับพุ่นนะครับ ฝาเพดานครับ สวยงามอีหลี นี่ก็พระที่นั่งด้านหน้าเนาะครับเนาะ พุ่นนะครับโอ้เพิ่นตกแต่งบ่ธรรมดาครับสร้างก็ได้ อันนี้ก็จะเป็น รูปสิงห์ด้านหน้าครับ โอ้ซุ้มประตูเพิ่นกะ สร้างขึ้นมาโดยความเสมือนจริงเลยครับ พุ่นนะอันนี้ก็จะเป็นกำแพงเมือง กำแพงเมืองนี่ก็เพิ่นก็ สร้างเป็นกำแพงก่ออิฐถือปูนเลยเด้อพี่น้องเด้อ ซุ้มประตูเพิ่นก็จะมี2ซุ้มครับ ซุ้มฝั่งซ้ายและซุ้มฝั่งขวา มีสะพานสะพานนี่ก็เพิ่นเป็นสะพานคอนกรีตเด้อครับเด้อ ส่วนทางนี้ก็เป็นอีกฉากหนึ่งครับ ซึ่งก็ น่าจะเป็นฉากของวัดครับตรงนี้ อันนี้เป็นรูปหยังน้อนี่เนาะ พญาครุฑหรือพญาหยังน้อนี่เนาะ ช่างโลดก็บ่ฮู้ครับ ครับโอ้งานเฟอร์นิเจอร์งานใหม่มันก็เฮ็ดได้ สวยงามอีหลีครับ เป็นยังไงบ้างครับท่านผู้ชมครับ คลิปนี้ช่างโลดกา หวังว่าท่านผู้ชมก็คงได้ เพลิดเพลินหรือว่าสนุกสนานกับภาพบรรยากาศใน สถานที่ถ่ายทำหรือว่ากองถ่ายค่ายสุรศรีเนาะครับเนาะซึ่งก็เป็นอีกมุมฉากหรือสถานที่ถ่ายทำภาพยนตร์เรื่อง ตำนานพระนเรศวรเนาะครับเนาะ เอาละครับพี่น้องครับคลิปนี้ช่างโรดขอจบไว้เพียงเท่านี้เนาะครับเนาะพอกันใหม่มื้อหน้าในเวลาประมาณเดียวกันนี้เด้อพี่น้องเด้อขอบคุณครับที่ติดตามรับชม ขอบคุณทุกๆคอมเมนต์ครับที่เป็นกำลังใจให้ช่างโรดโดยดีมาตลอดถ่ายนี้ขอกล่าวคำว่า มาที่วิ่งเร็วยังแพ้ลาเพราะว่าลาไปก่อน ขอบคุณและสวัสดีครับ